ชินโนสุเกะเช้าแล้วนะ จะนอนไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย รีบตื่นได้แล้ว เดี๋ยวก็สายอีกหรอก ถ้าขึ้นรถรับส่งไม่ทันอีกจะทำยังไง เอ้ย เร็วๆเข้า แปรงฟันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
แรงแล้ว
แล้วฉี่ล่ะ
เรียบร้อย
เออล่ะ
ไม่ออกอ่ะ
โอ้ย เร็วๆเห็นไหมรถโรงเรียนมาแล้ว
โอ้
นานจังเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้
อะ เป็นอะไรน่ะชิโนสุเกะมีอะไร
ปวดเอื้อ
โอ้ย
โอ้ย มันออกมาหน่อยแล้ว
เฮ้ย เสียค่ารถเปล่าๆอีกแล้ว ชินโนสุเกะอั้นอึไม่ไหวไปสายอีกแล้ว